สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเหรียญเงินตราต่างประเทศ เพื่อเป็นแนวทางเกี่ยวกับผู้สะสมเหรียญเงินตราต่างประเทศนะครับ หรือว่าเป็นองค์ความรู้เป็นประโยชน์แก่ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ แนวทางในการสะสมเหรียญหรือใครอยากทราบมูลค่าราคาเหรียญที่มีการซื้อขายกันในปัจจุบันนะครับ ทางช่องของเราก็จะ ค้นคว้าหาข้อมูลมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านไม่มากก็น้อยที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ ซึ่งเหรียญเงินตราต่างประเทศนั้นที่เรานำเสนอนั้นก็จะมีมูลค่าราคาสูง หลักหมื่น หลักแสน หลักล้านนะครับ หรือหลักร้อยล้าน หลักหลักพันล้านนะครับ ซึ่งเราก็จะไปค้นคว้าหาข้อมูลมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังในช่องของเรานะครับ ซึ่งสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยครับ มูลค่าของเหรียญที่จะมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันก็แน่นอนว่าหลักแสนและหลักล้านอย่างแน่นอนครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ เหรียญแรกที่นำเสนอให้ทุกท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้นะครับ ก็เป็นเหรียญที่มีมูลค่าราคายังไม่สูงนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญขนาดใหญ่นะครับ เรื่องราวบนพื้นเหรียญนะครับ ก็บอกเรื่องราวต่างๆได้เป็นอย่างดี ในของแต่ละประเทศนะครับ ซึ่งเหรียญนี้ก็ถือว่ามีเอกลักษณ์มีความสวยงามเฉพาะตัวนะครับ มีมนต์เสน่ห์ มีความขลังนะครับ บนพื้นเหรียญนะครับ ซึ่งเหรียญนี้ราคาก็ยังไม่สูงนะครับ มีการซื้อขายกันเท่ากับ ราคาหน้าเหรียญหรือว่าราคาอาจจะลดต่ำลงได้นะครับ เพราะว่าราคาเหรียญนี้ก็ยังไม่มีมูลค่าสูงนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ ในการตกลงซื้อขาย เหรียญ ต่างประเทศนะครับ เหรียญไหนที่มีการผลิตน้อยหรือเป็นที่ต้องการของคน นักสะสมเยอะๆก็อาจทำให้มีมูลค่าราคาสูงนะครับ มาดูเหรียญที่สองกันนะครับ เหรียญนี้ก็ สภาพของเหรียญมีการใช้งานแล้วนะครับ ก็มีร่องรอยการใช้งานนะครับ ราคาก็ยังไม่สูงนะครับ เป็นเหรียญปี สองพันเก้า นะครับ เหรียญปี สองพันเก้า เป็นของ อ่า น่าจะประเทศอินเดียนะครับ มูลค่าเท่ากับหน้าเหรียญหรือว่าราคาอาจจะลดต่ำลงเท่ากับ อ่า ราคาที่ตกลงซื้อขายกันนะครับ ขึ้นอยู่กับผู้ซื้อและผู้ขายนะครับในการซื้อขายเหรียญ เหรียญต่อไปนะครับเป็นเหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะครับสำหรับเหรียญนี้ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด มูลค่าของเหรียญก็เท่ากับหน้าเหรียญนะครับ ยิ่งเหรียญสภาพที่มีการใช้งานแล้วราคาอาจจะลดลงต่ำกว่าหน้าเหรียญนะครับซึ่งก็ทำให้ราคาเหรียญนั้นไม่ได้มีมูลค่าสูงมากนักนะครับ อีกเหรียญนะครับเหรียญนี้มูลค่าก็เท่ากับหน้าเหรียญนะครับมูลค่าเท่ากับหน้าเหรียญเป็นเหรียญขนาดเล็กนะครับยังไม่มี ราคาสูงนะครับยังไม่มีราคาสูงมากๆทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ขึ้นอยู่กับผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ แต่โดยมากแล้วก็จะซื้อขายผู้ซื้อก็ต้องการราคาที่ต่ำผู้ขายก็ต้องการราคาที่สูงนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ อยู่ที่การตกลงกันนะครับ เหรียญดังกล่าวนี้เป็นเหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับเหรียญนี้ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ราคาก็เท่ากับหน้าเหรียญนะครับราคายังไม่สูงนะครับเหรียญนี้ เท่ากับหน้าเหรียญ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูเหรียญที่มีมูลค่าราคาสูงกันนะครับว่ามูลค่านั้นจะราคาเท่าไหร่กันนะครับวันนี้ก็นำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกัน อย่างต่อเนื่องทุกๆวันนะครับทุกๆคลิปนะครับ ซึ่งก็เป็นเหรียญนี้นะครับเหรียญที่มีมูลค่าราคา สูง ซึ่งเป็นที่ต้องการของนักสะสมเหรียญหลายๆท่านนะครับ เหรียญที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้นะครับก็เป็นเหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด นะครับ เหรียญปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด เป็นเหรียญกระสาบทองคำนะครับที่มีความพิเศษ และเป็นที่ต้องการของนักสะสมเหรียญอย่างมากนะครับ ซึ่งรายละเอียดของเหรียญดังกล่าวนี้นะครับก็เป็น เหรียญที่ผลิต ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด นะครับ มูลค่า ยี่สิบ ดอลลาร์นะครับยี่สิบ ดอลลาร์หมายถึงมูลค่าหน้าเหรียญนะครับยี่สิบ ดอลลาร์ วัสดุทำมาจากทองคำนะครับวัสดุทำมาจากทองคำด้านหน้าของเหรียญนะครับด้านหน้าคือเหรียญด้านหน้าตรงนี้นะครับที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้นะครับ ด้านหน้าของเหรียญนั้นเป็นรูปเหมือนเทพีเสรีภาพนะครับถือคบเพลิงและ กิ่งมะกอกนะครับ เขาเรียกว่ากิ่งมะกอกนะครับตรงที่เทพีเสรีภาพถือไว้นะครับ เทพีเสรีภาพนะครับถือคบเพลิงและกิ่งมะกอกนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับด้านหลังของเหรียญเป็นรูปนกอินทรีนะครับอยู่เหนือพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ รูปนกอินทรีอยู่เหนือพระอาทิตย์ที่เปล่งแสงขึ้นนะครับ ขนาดของเหรียญนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ สามสิบสี่ มิลลิเมตรนะครับ สามสิบสี่ มิลลิเมตร เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ น้ำหนักประมาณ สามสิบสามจุดสี่สี่ กรัมนะครับ น้ำหนักก็ประมาณ สามสิบสามจุดสี่สี่ กรัมนะครับ มาดูความบริสุทธิ์ของทองคำนะครับ ความบริสุทธิ์ของทองคำอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้า นะครับ ศูนย์จุดเก้า หรือ ยี่สิบเอ็ดจุดหก กะรัตนะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดหก กะรัตนะครับ สำหรับความบริสุทธิ์ของทองคำนะครับ สำหรับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ มีการออกแบบให้มีลวดลายที่นูนสูงกว่าเหรียญรุ่นอื่นๆนะครับ ความพิเศษนะครับ ก็คือมีการออกแบบที่นูนสูงกว่าเหรียญอื่นๆนะครับ ทำให้มีความสวยงามและมีมิติ ที่โดดเด่นนะครับ มีมิติดูหลายๆมุมก็จะทำให้เกิดความสวยงามบนพื้นเหรียญนะครับ มีมิติยังไม่พอมูลค่าของเหรียญก็มีราคาสูงด้วยนะครับ ขอบเหรียญมีลักษณะเป็นเส้นลวดนะครับ ขอบเหรียญสังเกตขอบเหรียญนะครับ มีลักษณะเป็นเส้นลวดนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของเหรียญรุ่นนี้นะครับ ของเหรียญรุ่นนี้ดูขอบด้านขอบเหรียญด้านข้างนะครับ เป็นขอบเส้นลวดนะครับ ถือว่าเป็นลักษณะเฉพาะของเหรียญรุ่นดังกล่าวนี้นะครับ เหรียญทองคำนี้นะครับ ซึ่ง เหรียญที่มีสภาพใหม่นะครับ ยังไม่มีการใช้งานก็จะมีมูลค่าราคาสูงนะครับ เป็นที่ต้องการของนักสะสมเหรียญนะครับ ซึ่งถ้าเหรียญมีสภาพดีๆใหม่ๆนะครับ ราคาที่ ซื้อขายกันก็จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ถึง สี่หมื่น ดอลลาร์สหรัฐนะครับ สองหมื่น ถึง สี่หมื่น ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็คูณประมาณ สามสิบสาม บาทเข้าไปนะครับ ราคาที่ซื้อขายก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญด้วยนะครับ ถ้าเหรียญสภาพสวยๆก็มีมูลค่าสูงถึงหลักแสนหลักล้านนะครับ บางเหรียญนะครับก็อาจจะสูงถึง ห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐนะครับ หรือมากกว่านั้นนะครับ โดยเฉพาะเหรียญที่ท่านกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นี้นะครับ ก็เป็นเหรียญที่มีการซื้อขายเมื่อวัน เอ่อ เมื่อเดือนธันวาคมปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ สำหรับเหรียญดังกล่าวนี้นะครับ ราคาที่ซื้อขายกันก็อยู่ที่ เก้าแสน สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แปดสิบ สตางค์นะครับ เก้าแสนสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แปดสิบ สตางค์นะครับ เหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ เก้าแสน กว่าบาทนะครับ ก็เป็นเหรียญทองคำที่เป็นที่ต้องการของนักสะสม เหรียญเงินตราต่างประเทศนะครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของเหรียญที่มีการปลอมขึ้นมาด้วยนะครับ ซึ่งเหรียญดังกล่าวนี้ก็มีการ ทำปลอมขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับ ทำลอกเลียนแบบขึ้นมานะครับ ดังนั้นการซื้อการขายก็ต้องตรวจสอบให้ถูกต้องก่อนนะครับ เพราะว่า ถ้ามีหนังสือรับรอง ว่าเป็นเหรียญแท้เหรียญจริงนะครับ ก็ถือว่าเชื่อถือได้นะครับ เพราะว่าโดยหลักการแล้วการซื้อขายเหรียญที่มีมูลค่าขนาดนี้ก็ต้องมี ใบ รับรองหนังสือรับรองต่างๆนะครับ ซึ่งก็เป็นเหรียญที่หายากนะครับ เป็นเหรียญทองคำนะครับ ก็ นำมาสรุปให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันเพื่อเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการสะสมเหรียญหรือว่าท่านใดสะสมอยู่แล้วก็ ให้ทราบว่าในปัจจุบันนั้นเหรียญดังกล่าวนี้มีมูลค่าราคาซื้อขายกันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ จะได้อัปเดตราคากันได้ถูกนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับผู้ซื้อและผู้ขายนะครับในการซื้อขายเหรียญดังกล่าวนะครับ หากเป็นที่ตกลงกันได้นะครับ มูลค่าอาจจะต่ำกว่านี้หรือสูงกว่านี้ก็อยู่ ที่ผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ ตามความพึงพอใจของทั้งสองฝ่ายนะครับ แต่ในเบื้องต้นนี้ก็ถ้าเหรียญสภาพแบบนี้นะครับ ก็อยู่ที่ เก้าแสน กว่าบาทนะครับ เกือบหนึ่งล้านนะครับสำหรับเหรียญ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ด นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่า จะเป็นประโยชน์เป็นองค์ความรู้ ต่อยอดหรือนำไปพัฒนาความรู้ หรือ อบอกต่อเพื่อเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการ หาข้อมูล ดีๆมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ